คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องกีฬากันบ้างดีกว่านะคะ ทางด้านสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้จัดประชุมแนวทางการดำเนินการเมืองกีฬา มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ และแต่งตั้งคณะทำงาน Sport City ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการประชุมแนวทางการดำเนินการเมืองกีฬาค่ะ กำหนดแผนยุทธศาสตร์และแต่งตั้งคณะทำงาน Sport City ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้มีนายชลาดชดาลมวงด้วง ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยตัวแทนจากทุกภาคส่วน และคณะกรรมการ Sport City ที่ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยครับได้มีประกาศในให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองกีฬาด้านกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในปี สองพัน อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับขออภัยฮะและในปีที่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาเมืองกีฬานครราชสีมาสปอร์ตซิตี้จำนวน สอง โครงการ ซึ่งได้แก่โครงการแข่งขันวอลเลย์บอลยูธคัพครั้งที่หนึ่งและโครงการวิ่งตามเส้นทางเส้นวิ่งตามเส้นทางธรรมชาติ Happy Night Moonshine ลอยฟ้า สองพันยี่สิบ รวมงบประมาณ หนึ่งล้านบาทครับ
โดยในที่ประชุมได้มีการพิจารณาในส่วนของการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาเมืองกีฬา และแต่งตั้งคณะกรรมการการทำงานค่ะ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการร่วมเสนอแผนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนากีฬาจังหวัด และติดตามประเมินผลสำเร็จการบริหารจัดการเมืองกีฬานะคะ ทั้งนี้ค่ะแนวทางในการประเมินผลเมืองกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะแบ่งออกเป็น หก ด้านด้วยกันค่ะ
ซึ่งด้านการส่งเสริมการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายหรือกีฬาเชิงสุขภาพครับ ด้านการพัฒนากีฬาระดับจังหวัดหรือกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว ด้านการจัดการแข่งขันระดับชาติและนานาชาติ ด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาและธุรกิจด้านกีฬา ด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวก และด้านอื่นๆที่จังหวัดเมืองกีฬาได้จัดหาผู้สนับสนุนการมีส่วนร่วมครับ ทั้งหน่วยงานภาคทางภาครัฐและเอกชนในจังหวัด รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ในช่องทางสื่อสารต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึงครับ